ตัวนี้เมื่อผสมน้ำนะครับโพแทสเซียมไซยาไนด์จะละลายทองคำที่หนึ่งถึงสิบหกชั่วโมงถึงจะสมบูรณ์นะฮะ
อืม
แต่เมื่อเจอตัวนี้เข้าไปเนี่ย ตัวนี้นะครับเรียกว่ากรดลอกทองจะประกอบไปด้วย กลุ่มของไฮดราซินแห้ง โพลิเมอร์แห้งและแอมโมเนียแห้ง
อือฮึ
นะครับ โพลิเมอร์ก็คือกลุ่มของพลาสติก
ครับ
แอมโมเนียก็จะไปจับกลิ่น
อืม
โพลิเมอร์ก็ไปจับควันไปบล็อกไว้
อืม
นะครับส่วนไฮดราซินเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ไซยาไนด์ทำละลายทองคำได้เร็วขึ้น จากที่จะจบที่สิบหกชั่วโมงอาจจะจบที่สิบหกวินาที
อืม
เท่านั้นนะครับหรืออาจจะจบเร็วกว่านั้นถ้าทองคำมันบาง
อืม
นะครับ กลุ่มของโพลิเมอร์ก็จะไปถักใยบล็อกไม่ให้ ไซยาไนด์ปล่อยออกไซด์คือปล่อยครับแต่มันบล็อกไว้อยู่
อือฮึ
นะครับแล้วของแอมโมเนียก็จะจับกลิ่นซึ่งเราก็รู้สึกปลอดภัย
ครับ
ถึงแม้มองไม่เห็นแต่อย่างนี้ยังดูดีกว่าละลายโดยตรงนะครับ โอเคครับเอาวิธีการใช้ครับตัวนี้มีมูลค่าอยู่ นะครับกรัมละสามบาท
อือฮึ
การใช้เนี่ยนะฮะ ผสมน้ำหนึ่งลิตรนะครับแต่วันนี้เราจะใช้สองลิตรเนาะ ผสมน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ใช้กรดลอกทองตัวนี้สิบถึงสิบห้ากรัม
อืม
แม็กซิมัมที่สิบห้ากรัมสูงสุดนะครับ แล้วผสมตัวนี้ตาม ที่สามเท่าของตัวแรก
อือฮึ
นะครับ part A นะครับกรดลอกทอง
ครับ
สิบถึงสิบห้ากรัมนะครับ maximum ที่สิบห้ากรัมอย่าเลยนะครับ
ครับ
เพราะถ้าเลยสิบห้ากรัมไปตัวนี้ไปอีกสามเท่ามันจะคุมกันไม่อยู่ผมใช้ตัวต่ำสุดเลยนะครับน้ำสองลิตรผมใช้กรดลอกทอง ยี่สิบกรัม
ครับ
ครับเท่ากับหนึ่งลิตรต่อสิบกรัมใช้ตัวโลสุดเลยนะฮะ
อ๋อ อ๋อจะได้ถือเครื่องผสม
คาร์เซเลอร์ของเขา
ไซยาไนด์ก็คือไอสารหนูอะไรเนี่ยที่เขาพูดกันนะ หรือไม่ใช่อีก
<laughs> ยาพิษนะครับผม
อ่า
ถ้าคือจริงๆเคมีทุกตัวอันตรายหมดนะฮะแต่ว่าไอ้ไซยาไนด์เนี่ยมันไม่มีรสชาติด้วยซ้ำไป
อ่า
นะฮะ
อ๋อของใส่ ของใส่บ้อ
ก็อย่าบัง
เหลือไว้ก้นแก้วนิดนึงก้นบีเกอร์นิดนึงเพื่อให้ ดูเปรียบเทียบสี อันนี้ไม่ใช่อะไรมากมายเลยครับไม้แขวนเสื้อธรรมดาเลยฮะ ไม่ต้องกรองแล้วเอาเลยจริงๆถ้ามีฝุ่นผงต้องกรองนะครับ ห้าเท่าตัวก็ได้แล้วแต่เรานะครับว่าจะมากน้อยแค่ไหนก็ได้การเจือจางนะฮะแต่ว่าไม่ควรต่ำกว่าหนึ่งเท่าตัวครับ
นี่คือ
อิเล็กโทรดครับ อิเล็กโทรไลต์ หลักการนะฮะคร่าวๆนะครับ ขั้วบวกจะเป็นสแตนเลส ติดข้างล่างขั้วลบจะเป็นเหล็กครับผมเรียกฝอยเหล็กเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาฝอยเหล็กไปละลายทิ้ง ผมจะเก็บผมจะเก็บไว้แต่ทองคำ สารละลายหรือว่า เอ ยู คลอไรด์นะฮะที่เป็นประจุบวกเนี่ย เมื่อมาเจอกับไฟฟ้าขั้วบวก นะครับ ซึ่งเป็นประจุเดียวกัน นะฮะ มันก็คือทฤษฎีของแม่เหล็กก็คือแม่เหล็กไฟฟ้าบวกกับบวกหรือขั้วเดียวกันจะผลักกัน นะครับตามทฤษฎีของเขาผลักกันผลักไปไหนผลักไปหาขั้วตรงข้าม นะฮะเมื่อไปเกาะที่ขั้วตรงข้ามก็จะกลับคืนสภาพกลายเป็นโลหะ อีกครั้ง เพราะจริงๆเขาเป็นโลหะแต่ถูกทำละลายให้กลายเป็นคลอไรด์ เมื่อระยะเวลาได้นะครับต้องยี่สิบนาทีนะครับ
น่าจะประมาณ
การทำอิเล็กโทรไลต์ก็น่าจะมีผลเห็นชัดขึ้นนะครับ ที่ขั้วลบ
ก็คือเอาเป็นว่าภายในสัปดาห์นี้เราเราเราถึงจะเปิดราคาได้
นะฮะ
โอเคได้
จะมีทองมาเกาะนะครับ
ได้เพราะว่าผู้ซื้อพี่เขากังเขากังวลแล้วถ้าอยากไปดูของตอนนี้ของอยู่ไหนอยู่ในเซินเจิ้นหรืออยู่ฮ่องกงคือท้ายสุดแล้วเนี่ยจะต้องอยู่เซินเจิ้นอยู่ฮ่องกง โอเค
ล้างน้ำให้สะอาดนะครับเพื่อให้
ทีนี้ เพิ่มเติมนิดนึงตรงนี้
กรดรอบทองที่ติดมากับ
ไอตัวคีย์บอร์ดนะ
เหล็ก ลงมาถูกล้างชะล้างอยู่ในนี้นะฮะ
ลองคือกล่อง
แล้วเราจะนำ
ที่อยากให้แบบ
ฝอยขัดหม้อที่มีทองไป
คีย์บอร์ดสี
ทำลายฝอยขัดหม้อเหล็กทิ้งนะครับเพื่อจะให้
ใช่ไหมโอเคแล้วพวก
ทองตกตะกอนนะ
อ่า ระเหยไปหมดเลย
กลายเป็นน้ำไปเลยฮะ ทองก็จะเป็นอิสระ